อ็อกซิแคตเป็นสายพันธุ์แมวที่เกิดจากการผสมพันธุ์ในสหรัฐอเมริกาในปี 1964 โดยบังเอิญจากความพยายามในการผสมพันธุ์แมววิเชียรมาศกับแมวอะบิสซิเนียนเพื่อสร้างแมวที่มีลักษณะของแมววิเชียรมาศที่มีจุดแบบอะบิสซิเนียนผลลัพธ์ที่ได้คือแมวที่มีลวดลายเป็นจุดคล้ายแมวป่าหรือโอซีลอตแต่ไม่มียีนของแมวป่าทำให้แมวพันธุ์นี้ถูกตั้งชื่อว่าอ็อกซิแคตเพื่อสื่อถึงลักษณะที่คล้ายแมวป่าโอซีลอต ประวัติความเป็นมาของแมวอ็อกซิแคต อ็อกซิแคตเกิดขึ้นครั้งแรกจากการผสมพันธุ์ระหว่างแมววิเชียรมาศและแมวอะบิสซิเนียนโดยเวอร์จิเนียเดลี่ผู้เพาะพันธุ์แมวจากรัฐมิชิแกนสหรัฐอเมริกาเธอตั้งใจจะสร้างแมววิเชียรมาศที่มีลวดลายที่ไม่ธรรมดาแต่ลูกแมวที่เกิดมาในรุ่นที่สองกลับมีจุดสวยงามคล้ายแมวป่าซึ่งเป็นสิ่งที่เธอไม่คาดคิดมาก่อนแมวตัวนี้ถูกตั้งชื่อว่าอ็อกซิแคตเพราะลักษณะของมันคล้ายกับโอซีลอต หลังจากนั้นการเพาะพันธุ์อ็อกซิแคตได้รับการพัฒนาต่อด้วยการผสมพันธุ์แมวอเมริกันชอร์ตแฮร์เพื่อเสริมความแข็งแรงและความหลากหลายของพันธุกรรมซึ่งทำให้สายพันธุ์นี้มีความแข็งแรงและสุขภาพดีรวมทั้งมีลักษณะทางกายภาพที่ชัดเจนและหลากหลาย ลักษณะทางกายภาพของแมวอ็อกซิแคต อ็อกซิแคตเป็นแมวขนาดกลางถึงใหญ่มีโครงสร้างกล้ามเนื้อแข็งแรงและลำตัวเพรียวพวกมันมีรูปร่างที่สง่างามและแข็งแรงซึ่งทำให้ดูมีความคล้ายคลึงกับแมวป่าหัวของอ็อกซิแคตมีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมและโค้งมนมีหูที่ใหญ่และตั้งสูงตาเป็นรูปอัลมอนด์ขนาดใหญ่และมีสีสันที่ชัดเจน ขนของอ็อกซิแคตเป็นขนสั้นเรียบและเงางามมีลวดลายเป็นจุดคล้ายแมวป่าลายจุดของพวกมันจะกระจายอยู่ทั่วร่างกายรวมถึงด้านข้างขาและท้องสีขนของอ็อกซิแคตมีหลายสีเช่นสีน้ำตาลสีเงินสีช็อกโกแลตสีฟ้าสีส้มและสีอื่นๆซึ่งแต่ละสีจะมีความเป็นเอกลักษณ์และให้ความงดงามที่แตกต่างกัน ลักษณะนิสัยและพฤติกรรมของแมวอ็อกซิแคต อ็อกซิแคตเป็นแมวที่มีนิสัยกระตือรือร้นและเป็นมิตรพวกมันชอบอยู่ใกล้ชิดกับคนและสัตว์เลี้ยงอื่นๆและมีความรักและความผูกพันกับครอบครัวที่เลี้ยงดูพวกมันอ็อกซิแคตเป็นแมวที่มีความฉลาดและฝึกฝนได้ง่ายพวกมันสามารถเรียนรู้คำสั่งหรือเล่นเกมต่างๆได้เช่นการเล่นนำของกลับมาหรือการเรียนรู้ทริคต่างๆเจ้าของสามารถฝึกให้พวกมันทำสิ่งต่างๆได้อย่างง่ายดายเพราะพวกมันมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ แมวพันธุ์นี้ยังมีความขี้เล่นและชอบการสำรวจ พวกมันสามารถปรับตัวได้ดีในบ้านที่มีพื้นที่ให้ปีนป่ายและวิ่งเล่น การมีของเล่นหรือโครงปีนสำหรับแมวจะช่วยให้พวกมันได้ออกกำลังกายและกระตุ้นสมอง พวกมันยังเป็นแมวที่เข้ากับเด็กและสัตว์เลี้ยงอื่นๆได้ดี ทำให้เป็นแมวที่เหมาะกับครอบครัว การดูแลและสุขภาพของแมวอ็อกซิแคต อ็อกซิแคตเป็นแมวที่มีสุขภาพดี และโดยทั่วไปมีอายุยืนยาวประมาณ 12-15 ปี หรือมากกว่านั้น เนื่องจากพันธุ์นี้ได้รับการพัฒนาจากแมวพันธุ์แท้ที่มีความแข็งแรง อย่างไรก็ตาม เจ้าของควรดูแลเรื่องโภชนาการ และสุขภาพให้เหมาะสมเพื่อให้แมวมีสุขภาพที่ดี การออกกำลังกายเป็นสิ่งสำคัญ เนื่องจากอ็อกซิแคตมีพลังงานสูง การมีกิจกรรมที่ช่วยให้พวกมันได้เคลื่อนไหว และวิ่งเล่นจะช่วยลดความเครียด และรักษาสุขภาพให้ดี การดูแลขนของอ็อกซิแคตนั้นง่ายมาก เนื่องจากขนของพวกมันสั้นและเรียบ เจ้าของเพียงแค่แปรงขนเป็นครั้งคราวเพื่อรักษาความเงางาม และกำจัดขนที่หลุดร่วง การตรวจสุขภาพประจำปี และการฉีดวัคซีนตามกำหนดเป็นสิ่งสำคัญ นอกจากนี้ควรตรวจฟันและเหงือก รวมถึงตัดเล็บให้สั้นอยู่เสมอ ความนิยมและสถานะในปัจจุบัน อ็อกซิแคตได้รับการยอมรับและนิยมอย่างแพร่หลายในวงการแมวสากล องค์กรต่างๆ ยอมรับอ็อกซิแคตเป็นสายพันธุ์แมวที่มีมาตรฐานอย่างเป็นทางการ การประกวดแมวในระดับสากลก็มักจะมีอ็อกซิแคตเข้าร่วมประกวดอยู่บ่อยครั้ง เนื่องจากลวดลายที่โดดเด่น และความงดงามที่เหมือนแมวป่า อ็อกซิแคตเป็นที่ชื่นชอบของคนรักแมวทั่วโลก เพราะมีทั้งลักษณะทางกายภาพที่สวยงามและนิสัยที่เป็นมิตร อัธยาศัยดี และเข้ากับผู้คนและสัตว์เลี้ยงอื่นๆได้ดี แม้ว่าแมวพันธุ์นี้จะดูคล้ายแมวป่า แต่พวกมันไม่มีความก้าวร้าว และเป็นแมวที่รักความอบอุ่นจากครอบครัว และชอบความสนุกสนาน อ็อกซิแคตเป็นแมวที่มีลักษณะเด่นทั้งในด้านลวดลายที่สวยงามคล้ายแมวป่า และนิสัยที่เป็นมิตรและฉลาด พวกมันเป็นแมวที่ฝึกฝนได้ง่ายและเข้ากับคนได้ดี ทำให้เหมาะกับการเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงในครอบครัว การดูแลและเพาะพันธุ์อ็อกซิแคตทำได้ไม่ยาก หากได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม พวกมันสามารถมีสุขภาพดีและอายุยืนยาว เป็นเพื่อนที่น่ารัก และมีชีวิตชีวาสำหรับเจ้าของทุกคน อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เหมียวอยากเล่ากันด้วยนะ